สวัสดีครับ สุขภาพดีก็มีความสุขครับ วันนี้ลุงไพรัตน์จะพาทุกท่านมาดูนะครับนะพี่สาวปลูกนะครับ ปลูกไผ่ไว้นะฮะปลูกกอไผ่ตั้งแต่กิ่งเล็ก ๆ นะฮะเท่านิ้วโป้งนะฮะยาวประมาณ 1 เมตรนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่ประมาณ 3 กอนะครับนะฮะเริ่มที่จะมีหน่อให้เราได้ทานแล้ว เดี๋ยวลุงไพรัตน์จะพาไปดูกันแบบใกล้ ๆ เลยนะครับ หน่อใหญ่มากนะฮะใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลย หน่อไม้นี่ปลูกแบบแทบจะไม่ต้องดูแลอะไรเลยนะครับนะฮะรดน้ำตอนช่วงแรก ๆ ช่วงหน้าแล้ง แล้วตอนนี้เนี่ย ต้นเขาใหญ่แล้วนะครับ เวลาฝนตกหน่อจะเยอะมาก เยอะมาก พอทานเลยครับ นี่เลยครับทุกคนหน่อไม้ที่เราได้มานะครับหนึ่งหน่อสองหน่อสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดทั้งหมด8หน่อครับทุกคน สุดยอดมากครับ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดถูกใจพิมพ์คอมเมนต์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงไพรัตน์และกดบันทึกเป็นรายการโปรดนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดสิ่งดีๆ ที่ลุงไพรัตน์จะนำมาส่งมอบให้กันนะครับ โชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ